Hallo Erich. Hallo Erich. สวัสดี เอริก Vielen Dank für deine Einladung zum Geburtstag. Vielen Dank für deine Einladung zum Geburtstag. Vielen Dank ขอบคุณมากเลย Für สำหรับ deine Einladung การเชิญของคุณ zum เพื่อให้ไป Geburtstag งานวันเกิด ขอบคุณมาก ๆ ที่เชิญไปงานวันเกิดของคุณนั่นเองนะคะ Leider kann ich am Samstagabend nicht kommen. Leider kann ich am Samstagabend nicht kommen. น่าเสียดายจังที่วันเสาร์ตอนเย็น ผมไม่สามารถมาได้ Leider kann ich nicht ก็คือว่า น่าเสียดายจังที่ผมไม่สามารถทำได้นะคะ Samstagabend ก็คือว่าช่วงเย็นของวันเสาร์ Kommen ก็คือมา สรุปอีกครั้งก็คือ Leider kann ich am Samstagabend nicht kommen. น่าเสียดายจังที่วันเสาร์ตอนเย็น ผมไม่สามารถมาได้ Ich muss am Wochenende arbeiten. Ich muss am Wochenende arbeiten. ผมต้องทำงานในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ Ich muss ผมต้อง ฉันต้อง Am Wochenende ก็คือในวันหยุดสุดสัปดาห์ Arbeiten ทำงาน Ich muss am Wochenende arbeiten. ผมต้องทำงานในวันหยุดสุดสัปดาห์ Ich muss zu einem Kongress nach Köln. Ich muss zu einem Kongress nach Köln. นะคะ Ich muss ฉันต้อง ผมต้อง zu ไปที่ einem Kongress การประชุมนะคะ การพบปะการประชุม nach Köln ที่เมืองเคิร์นนั่นเอง Und และ bin erst Sonntag Mittag zurück.
Bin erst Sonntag Mittag zurück นะคะ ก็คือว่า bin erst เนี่ย เพราะว่า ich bin ถูกไหม แต่ว่า ich ไม่เอามาใช้รอบนี้แล้วนะคะ เหลือแค่คำว่า bin ที่เป็นกริยา เนาะ เป็นอยู่คือนั่นเอง bin erst erst ก็คือก็ต่อเมื่อ Sonntag Mittag กลางวันของวันอาทิตย์ zurück กลับมา สรุปก็คือเขาไปประชุมที่เคิร์นนะคะฉันต้องไปประชุมที่เคิร์นนะ และกลับมาในวันอาทิตย์ตอนเที่ยง Bin erst Sonntag Mittag zurück ต่อมา Vielleicht können wir uns nächste Woche treffen. Vielleicht können wir uns nächste Woche treffen. Vielleicht ก็คืออาจจะ können สามารถ wir uns พวกเรานะคะ เจอพวกเราเนี่ยนะคะ wir uns ก็คือมันเป็นการสะท้อนกลับนะคะ wir ก็คือพวกเรา uns ก็คือพวกเราเหมือนกัน ที่มันจะเป็น reflection เนาะ Nächste Woche treffen Nächste ก็คือถัดไป Woche อาทิตย์ treffen พบปะ ถัดไป หรือเรียกว่าในอาทิตย์ถัดไปนะคะ Nächste Woche ก็คืออาทิตย์ถัดไปนั่นเอง อาทิตย์หน้า Ich habe auch ein schönes Geschenk. Ich habe auch ein schönes Geschenk. Ich habe ผมมี ฉันมี auch ด้วยนะ ein schönes Geschenk ของขวัญที่ดีชิ้นหนึ่งนะคะ แปลว่าสรุปเลยก็คือ Hallo Erich สวัสดี Erich Vielen Dank für deine Einladung zum Geburtstag. ขอบคุณมาก ๆ สำหรับคำเชิญชวนไปงานวันเกิด Leider kann ich am Samstagabend nicht kommen. น่าเสียดายที่วันเสาร์ตอนเย็นผมไม่สามารถมาได้ Ich muss am Wochenende arbeiten. ผมต้องทำงานในวันหยุดสุดสัปดาห์ Ich muss zu einem Kongress nach Köln. ผมต้องไปประชุมที่เคิร์นนั่นเอง Und bin erst Sonntagmittag zurück. และกลับมาก็ต่อเมื่อวันอาทิตย์ตอนเที่ยง Vielleicht können wir uns nächste Woche treffen. พวกเราอาจจะพบกันได้ในอาทิตย์ถัดไปหรืออาทิตย์หน้านั่นเอง Ich habe auch ein schönes Geschenk. ผมก็มีของขวัญให้คุณด้วยนะ ชิ้นหนึ่ง เขาก็ลงท้ายว่า Feiert schön und bis nächste Woche. Feiert schön und bis nächste Woche. คำว่า feiert ก็คือเฉลิมฉลอง ถูกไหมคะ schön ก็คือว่า ขอให้ฉลองปาร์ตี้อย่างสนุกสนานนะ und และ bis nächste Woche พบกันในอาทิตย์หน้า ลงชื่อไว้ว่า Peter นะคะ โอเค อันนี้ก็คือความหมายที่พึ่งให้ทุกคนลองแปลดูนะคะ การออกเสียงของพึ่งก็จะเป็นสำเนียงของพึ่งนะ ทุกคนสามารถลองสะกดแล้วก็ลองออกเสียงช้าๆได้